เรื่อง พระโลสกะ วันนี้ติ๊งต่างไปเรียนธรรมะกับใจสว่าง อาจารย์สอนเรื่องมลทินเก้า คือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองเก้าประการ ได้แก่ ความโกรธ การลบหลู่คุณท่าน ริษยา ความตระหนี่ มายาเจ้าเล่ห์ การโอ้อวด การพูดปด การคิดชั่ว การเห็นผิด เรียนเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกัน ติ๊งต่างบอกว่าบางทีเผลอริษยาไปเหมือนกัน บางทีเห็นคนไปทำบุญ เออ เราไม่ได้ไป ติ๊งต่างว่า พลางหัวเราะแหะๆ ใจสว่างบอกว่าต้องรีบรู้ทันใจ แล้วปรับความคิดใหม่ ให้นึกอนุโมทนาไปกับเขาด้วย ติ๊งต่างก็ยังหัวเราะแหะๆ แต่บางทีริษยามาหลายรูปแบบ บางทีเรานึกว่าเราทำอะไรสักอย่าง เราว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็มองคนอื่นว่าเขายังทำไม่ดี อยากจะปรับปรุงเขา แต่หารู้ทันกิเลสของตัวเองไม่ ว่ามันริษยา มันแอบริษยา กลัวว่าเขาจะทำได้ดี เดี๋ยวเราแพ้ การที่เรามองเขาว่าเขาทำอย่างไร ไม่ได้มองด้วยใจเมตตา ปรารถนาจะให้เขาปรับปรุงหรอก แต่กิเลสมันหลอกเราว่าเราคิดอย่างนั้น ความจริงเราเพ่งโทษเขาต่างหาก อยากจะแสดงว่าเขาสู้เราไม่ได้ อันนี้มันเป็นกิเลสที่เราอยากป้องกันตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ เท่านั้นเอง ติ๊งต่างตรึกตรอง มันมาหลายรูปลักษณ์อย่างนี้ ติ๊งต่างจะไปตามทันได้ยังไง มันใส่เสื้อตลกโบโซมา แล้วติ๊งต่างจะรู้ได้อย่างไงว่าข้างในมันเป็นยักษ์งูขมูขี ใจสว่างปลอบ ก็ค่อยๆดูไปก็รู้เอง เวลาอาจารย์สอนอะไร ก็คอยเก็บให้ได้ ก็จะรู้เพิ่มขึ้นได้ ความริษยานี่มันไม่ดีเลยนะ ติ๊งต่างถอนใจ อาจารย์สอนว่าอย่าไปริษยาใคร อย่าไปริษยาใครเลย เพราะทุกคนอยู่ในวัฏสงสาร ทุกข์ทรมานเหมือนกันทุกคน จนไม่มีใครที่เราน่าจะไปริษยา ความสุขที่มีอยู่นั่นเปรียบกับความทุกข์ในสังสารวัฏแล้ว นิดเดียวเอง ไม่ได้น่าริษยาอะไร มุทิตา ดีใจกับเขาไปดีกว่า ว่าได้มีความสุขมั่ง เล็กน้อยในชีวิตนี้ เรื่องริษยานี้จะให้ผลยังไงมั่งนะ ติ๊งต่างถาม ใจสว่างเล่าว่ามีเรื่องของพระโลสกะเกี่ยวกับความริษยาจะเล่าให้ฟังนะ พระโลสกะนี่เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนะ เมื่อตอนเด็กๆน่ะ ยากจนมาก ไม่มีข้าวกินหรอก ต้องเที่ยววิ่งหาว่า บ้านไหนเขาจะล้างหม้อ ก็จะไปบ้านนั้น จะไปเก็บข้าวที่ติดหม้อนั่นแหละมากิน ตอนหลังบวชนี้ เวลาไปบิณฑบาตก็ไม่มีใครใส่บาตร ไม่ใช่ว่าใจดำหรอกนะ คือคนเขาจะเห็นไปว่าบาตรเต็มแล้วทุกทีเลย เวลาเปิดฝาบาตรทั้งๆที่จริงๆแล้วบาตรว่างเปล่า เวลาพระสารีบุตรท่านไปบิณฑบาตคนจะใส่บาตรมากเลย แต่ถ้าวันไหนพระโลสกะติดสอยห้อยตามไปด้วย ก็จะไม่มีคนใส่บาตรเหมือนกัน อันนี้พระสารีบุตรท่านก็รู้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ อาภัพขนาดนั้นเลยเหรอ ติ๊งต่างว่า ต้องย้อนไปในอดีตชาติน่ะ สมัยนู้น น่ะ สมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่จะถึงพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ ตอนนั้นพระโลสกะไปเกิดแล้ว บวชได้เป็นเจ้าอาวาส มี กุตุมพีคือคนฐานะดีคนหนึ่งคอยดูแลอุปถากท่านอยู่ วันหนึ่งมีพระอรหันต์องค์หนึ่งผ่านมา กุตุมพีเห็นแล้วเลื่อมใส เลยพาไปฝากไว้ที่วัด ตอนเย็นก็มาดูแลมาสนทนา เจ้าอาวาสไม่รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ พอเห็นกุตุมพีมาดูแลดี ก็เกิดริษยา คิดว่าพระรูปนี้อยู่ไปนานๆ เห็นทีเราจะแย่ ต้องหาทางให้ออกไป พอตอนเช้าจะออกบิณฑบาต ปกติก็ต้องชวนกันออกไป ใช่ไหม เจ้าอาวาส ก็ไปชวนเหมือนกัน แต่เคาะประตูด้วยหลังเล็บ เป็นเชิงว่ามาเรียกแล้วนะ แต่ไม่ได้ยินเอง ก็ไปหากุตุมพี กุตุมพีถามว่าทำไมมาองค์เดียวล่ะ ท่านตอบว่าเมื่อวานสงสัยฉันดีเกิน เลยยังนอนไม่ตื่น กุตุมพีก็จัดของดีๆฝากไปให้ เจ้าอาวาสเห็นแล้วก็คิดว่าของดีอย่างนี้ ถ้าเอาไปให้สงสัยพระรูปนั้นจะไม่ยอมไป ไหนแน่ๆเลย ทำยังไงดีนะ พอดีเห็นเขาเผาซังข้าวกันอยู่ ก็เลยเอาไปเผาที่ซังข้าว อะไรจะปานนั้น ติ๊งต่างหัวเราะอย่างไม่อยากเชื่อ ฝ่ายพระอรหันต์ท่านรู้ความคิดของเจ้าอาวาส ท่านก็ออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว เจ้าอาวาส พอมารู้ ว่าพระไปตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เอะใจ เอ๊ะ หรือจะเป็นพระอรหันต์ ทีนี้ก็ตกใจหวาดผวา แล้วก็เสียใจจนผ่ายผอม จนกลายเป็นเปรตในร่างคน ในที่สุด ตายไปเกิดในนรกเป็นเวลานาน แล้วไปเกิดเป็นยักษ์ ไม่เคยได้กินอาหาร อิ่มท้องกับเขาเลย เสร็จแล้วก็ไปเกิดเป็นหมาอีก ก็เป็นหมาโซ ไม่มีใครให้ข้าวกิน โอ้โห ชักเข็ญใจทีนี้เจอหมาหิวโซ ต้องหาอะไรให้มันกินซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ย ติ๊งต่างเศร้า พอชาติสุดท้ายก็มาเกิดเป็นพระโรสกะนี่แหละ ตั้งแต่เกิดมาก็ทำให้พ่อแม่จนลง จนลง จนลง คนในหมู่บ้านก็ลำบากไปด้วย จนไปพบพระสารีบุตร ท่านพามาบวช แต่บวชแล้วก็บิณฑบาตไม่ได้อีก ติ๊งต่างต่อให้ ใจสว่างพยักหน้า ใช่ คนจะเห็นว่าบาตรเต็มแล้ว แต่พระโรสกะ รู้กรรมของตัวนะ ก็เพียรพยายามบำเพ็ญต่อบุญเก่าที่เคยบำเพ็ญมา ท่านจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ชาตินี้แหละ ตำราบอกว่าคนที่เกิดมาในชาติสุดท้ายจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี้ จะทำยังไงก็ไม่ตาย จนกว่าจะบรรลุ พระอรหันต์ เหมือนกับโคมไฟที่จุดไว้แล้ว ครอบแก้วกันลมไว้อย่างดี ลมพัดยังไงก็ไม่ดับ โอ้โห น่าทึ่งจัง ติ๊งต่างชอบใจ ตอนนี้ท่านก็บำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่วันนี้ยังไม่ได้อาหาร พระสารีบุตรเลยบอกให้กลับวัดก่อน แล้วท่านไปบิณฑบาตให้ พอได้อาหารแล้วก็รีบให้คนนำไปให้พระโลสกะ ตอนนี้ก็เดินไป ท่องไป กลัวจำชื่อท่านโลสกะไม่ได้ สะดุดไม่ได้สิเนี่ย เดี๋ยวลืมชื่อ ติ๊งต่างลุ้น ใจสว่างหัวเราะ ไม่สะดุดหรอก พอถึงวัดก็ลืมชื่อเลยแหละ ลืมแล้วเลยไม่รู้จะเอาไปให้ใคร เลยกินซะเอง พระโรสกะก็เลยอดอีก พระสารีบุตรกลับมาถามว่าได้อาหารหรือยัง บอกว่ายัง พระสารีบุตรท่านสลดเลย กลับไป กลับออกไปที่วังพระเจ้าปเสนทิโกศล ตอนนั้นสายมากแล้วจึงได้รับการถวายเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อย เต็มบาตรทีนี้ถ้าพระสารีบุตรยื่นบาตรให้พระโลสกะรับไปฉันบาตรก็จะว่างเปล่าพระสารีบุตร เมตตามากเลยยืนประคองบาตรให้ฉัน จึงได้ฉันเป็นมื้อสุดท้ายฉันอิ่มแล้วก็สิ้นใจ ก็เสียชีวิตติ้งต่างซึมไปเลยนี่แหละแรงริษยาทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวต่อไปมากมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังใจให้ดีคอยมีสติอย่าไปริษยาใครเขาเทียวนะรู้ไหมติ้งต่างติ้งต่างหัวเราะแฮ่แฮ่ตามเคย เป็นยังไงบ้างคะฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว ก็คงคิดเหมือนกันนะคะว่าต่อไปเราจะ ทำใจยังไงเพื่อที่จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ฟังมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรัก มีความเจริญในทางโลกและทางธรรมวันนี้ก็สวัสดีค่ะ